สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ หลังจากเราอาบน้ำอาบในแล้วก็ สิไปย่างดินเซ็นทรัลพี่น้องอยู่อุบลราชธานีเนาะเพราะว่ามื้อแรกเราสิไปดินตะวันแดงพี่น้องดินตะวันแดงแล้ววันที่หนึ่งเราก็สิไปเคาน์ดาวน์อยู่บ้านพี่ไส้เนาะพี่น้อง วันที่สามสิบเอ็ดแต่ตรงกับวันที่หนึ่ง เราสิย่างไปเซ็นทรัลพี่น้องเพราะว่าเราพักอยู่ซุนีแกนเนาะ ใกล้ๆกันเนอะคันสิขี่แท็กซี่ก็ มันก็กระเทือนพี่น้องเอ้ยก็ได้ย่างเอาซะ ตอนนี้เขาว่าโอ้ พอดีเอ้ยขี่ด้วยซะสนะกำลังบอกว่าสิย่าง พี่น้องตอนนี้เขามากินข้าวอยู่เซ็นทรัลเนาะ คนหลายแฮงพี่น้องเลย เพราะว่าเฮาบัตรมีบัตรสองร้อยพี่น้องที่ใส่เป็นซื้อให้เนาะ เขามาซื้อผัดกะเพราเออหมูกะเพราหมูสับเดี๋ยวถ่าแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่าต่อสักคนกับพี่ชายก็นั่งอยู่ ต้องกินได้แห้งดีพี่น้องเลย ตอนนี้เราก็สั่งข้าวมาพี่น้อง อ่า
มื้อนี้จะสิกินข้าวหลายเป็นพิเศษเนาะ
อ่าเติมพลังมาเพื่อนนี่เต็มเต็มเยะแห้ง มื้อเช้าจะไปกินข้าวบ่ เขาบ่ได้ไป
ผมกินนี่ก็แซ่บๆ
กินข้าวบ่ได้มื้อเช้านี่มันยังบ่ทันฟื้นพี่น้องเอ้ยเมาเติบเนาะคืนนี้
ไม่ได้ แต่คันบาดนานเพิ่นบ่มากินข้าวเช้าเฮาบ่ต้อง ไปเขียนบิลกินข้าวร้าน
เสียเงินบ่
สามร้อยบ่
ห้าร้อยบ่
อ่ะ
โอ้
เห็นว่าคืออยู่ กรุงเทพอ่ะตึกใบยกอ่ะ
เสียเท่าไหร่
สามร้อยคาบหนึ่ง
เสียเอง
เสียกัน
โอ้เขาอยู่บ่จักเนาะ มื้อนี้มาเอสั่งอ่ากะเพราหมูสับพี่น้องเอ้ย กินข้าว เดี๋ยวมื้ออื่นแต่ว่าเนาะเราสิไปบ้านจ้ะ
มื้ออื่นตอนประมาณสองโมง
มาพี่น้องกินข้าวเติมพลังก่อนแล้วก็สิย่างเลาะซื้อของจักหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็สิกลับไปพักผ่อนมื้อแลงไปตะวันแดง
เพิ่นคือเฮ็ดคักแต่ว่า ไปซื้อบัตรจะมารู้ดาว
บ่ได้ยากคือดาวเนาะยากลาวเลยสั่งแล้วจ่ายเงินไป ยาก
เผลอๆลืมซ้ำอยู่แล้วนี่รูดบัตรรูดบาทเดียว
แซ่บ มาพี่น้องกินข้าวไปพอตัวกินข้าวกันเนาะสิไปเลาะจักหน่อยหนึ่ง ตอนนี้เราก็ย่างเดาะแบบพี่น้องเอ้ย ใส่กระเป๋าสกลไปซื้อของเนาะ โอ้มันต้นใหญ่แท้ โอ้ แต่ว่าเบาเอเอาเล่นว่ายได้นี่
สูงใหญ่นี่นะ
เออเขาขึ้นที่ใดจะได้วะ
ของของแท้
รอดเบิดกูโพด
ก่อนเบิด
คนหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ได้
ชื่อช้อปปิ้งชื่อคือที่ล่ะ
เออ ปรากฏ
ใหญ่เลย
สอบไปสอบเนาะ
โอ้ งามดีเนาะ กลางคืนยังสิงามเนาะ
เอาเลย เช้าเมื่อไหร่บ่ล่ะบัดนี้
บ่เป็นหยัง
ชั้นในชั้นสอง ชั้นสองชั้นสามมีสามชั้นเนาะ
คลิปเฮาคลิปทีมงานเฮามีหยังมีแต่เลาะกินแล้วก็เลาะถ่ายอย่างเดียว ถ่ายหางตามหางตามหยัง เดี๋ยวก็สิเปลี่ยนลูกใหม่บัดเฮาเมื่ออยู่ไร่อยู่นา
<laughs> ได้เติบพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวไปทางทางนี้บ่ ดูไหม ว้าว คือจะเข้ามาย่างลำพะทางนี้บางอย่างนี่
ฮะ
เขาย่างหรือบางอย่างนี่
บ่เขาสั่นดุม
โอ้มันคือกันเว้ย เอาล่ะพี่น้องตอนนี้เราก็ได้ออกมาแต่อ่าเนี่ยเขาเอิ้นหยังอันนี้
เองก็ เป็นท่าน
แม่นว่าเซ็นทรัลเออเซ็นทรัล อ่าพลาซ่าอันนี้เขาเขียนใส่อยู่นะฮะเพราะว่า บ่าวสกล เคยมาแต่บ่ คือจะเข้ามาเทื่อหนึ่ง
เอามาเทื่อหนึ่งนี่เด้
เข้ามากับไผ
บางช่วงสงกรานต์นี่พี่ต่อพาเขามาแบ
เอาพี่ต๊อกพามาเป็นนี่บ่
พี่ต่อว่าว่าพี่ไส้พามา
เออพี่ใส่
แม่น
เขาบ่ได้มาเนาะ
แม่นจะบ่ได้มาว่าจะนอนบ่
เออเคยนอนดูบ่ฮู้เมื่อ
ขี่ขี่แท็กซี่มา
เออ มื้อนี้จะได้อีหยังมื้อนี้
ได้ได้เนี่ยนี่ของพี่ไส้นี่ของข่อย
โอ้
ถุงเท้า
ของข่อยยังของข่อยก็ไปสิปะสาไปซื้อเอาอยู่ร้านซุนี้เอาซะ
ถุงเท้า เออเพลงเพลงเนาะ
เออ
สามคู่ร้อย
ร้านซุนี้อันละห้าสิบบาท
เสียหัวอีกแล้ว
<laughs> ตั้งแต่อิหยังก็เขาเอิ้นหา
ลาวต้มลาวอยู่ทางเขาลานจะมาพุ่นนะเสียหัวหยัง
เออตั้งแต่มาพู้นข้อยกำลังว่าปรุงเครื่องไว้นะเจ้าก็ว่าเอาเลยฮ้วย
สามร้อยห้าสิบพี่น้อง
ก็เอาเลยแล้วข้อยก็มาเฮามาได้จักมื้อแล้ววะได้บ่ หกเจ็ดวันหกวันเออประมาณนี้นะเนาะพี่น้อง มื้อแลงเราก็สิไปตะวันแดงแล้วก็ ที่หนึ่ง ที่หนึ่งบ่ได้ที่สามสิบเอ็ด เอาเข้าดาวที่หนึ่งบ่
พอตื่นขึ้นมาเป็นเป็นเป็นปีใหม่
เออ
เขาก็ได้เดินทางไปเลย
เฮาสิเข้าดาวหลังที่ใส่แล้วก็เดินทางไป ไปลาวพี่น้องไปเมืองเฟืองเนาะวังเวียงต่อเนาะ มื้อนี้เฮามากินข้าวอยู่เซ็นทรัลแล้วก็มาพาพี่ชายบ่าวสกลมาเลือกเครื่องเนาะเดี๋ยวมื้อแลงบ่าวเอสิไปย่างเลาะอยู่ร้านซุนี้เนาะพี่น้องเขาขายของขายเครื่องขายของ
เอาเอาไปเฮาก็ลงรอเลยนะ
มันร้อนแดดคือจั่งมันมา
บ่ฮอดดอกเฮาสิพาลงมา
ครับพี่น้องตอนนี้เฮามา ฮอดร้านพี่ชายแล้วเนาะ นี่ของหมอเอกก็มีแล้วนี่
งามงาม
ของจับสลากมาแล้วเพิ่นว่าอันนี้ของสาวตีบสบายดี
ของห่อสบายดีเด้อหอยเขา
เขาก็จะหอยเขา
เออของอโปอีหยังวะกางเกงในบ่กางเกงในบ่สุก
ขนมช็อกโกแลตบ่าวเอ ไม่ใช่กางเกงใน
โอ้
ช็อกโกแลต
มันเช้าคือจั่งหนาวจ้ะเดี๋ยวสิมาเบิ่งทางพี่น้องเอ้ยแนวมาเบิ่งทางข้างเรือนเนาะเพราะว่ากองเฟืองคักอีหลีว่ะ
ขนเฟือง
อันนี้ก็อันนี้ที่ดินไผนี่
น้อย ที่ของนั่นแหละของเอ็นก่อน
โอ้
อยู่สวน
โอ้ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเลยเนาะ
แม่นครับตะกี้ผมตัดเอาอยู่นี่งัวก็อยู่นี่ล่ะคอกงัว
อ้าคักว่ะเป็นหยังวะโอ้คนฮ้องเพลงโอ้พี่น้องบ่เห็นว่าวตกแล้วคักพี่น้องเอ้ยเพราะว่าต่างกันได้เนาะกับฝั่งลาวอยู่บ้านบ่าวเอคันมันมีเฟืองแนวนี้แฮ่งสิคักเพราะว่าบ่าวเอก็มีงัวเนาะงัวก็ยังงัวพันธุ์พี่น้องทางนี้โตง่ายเนาะมาทางลาวหั้นโตน้อยๆน้อยๆเนาะคือขาดสารอาหารนี่มาเบิ่งทางนี้ป๊าดโตใหญ่โอ้มีฮอดใบกระท่อมอีก
แม่นครับเพิ่นปลูกไว้
บ่ผิดกฎหมายเดะเนาะ
บ่ครับ
เพราะว่าทางลาวนี่โอ้จับอยู่แล้วนี่
แต่ว่ามันก็บ่รู้ว่ามันผิดหรือบ่ผิด แต่ว่าเห็นเขาปลูกหลายกัน
โอ้
ปลูกหลายมาก
เออ ทางฝั่งลาวขายตำรวจจับมาทางฝั่งไทยถือกฎหมาย
มันเป็นแค่บางร้านครับ บางร้านเขาก็แบบถูกกฎหมาย
โอ้
บางร้านก็แบบบ่เฮ็ดใบแบบใบขออนุญาตเขานะ
โอ้
แม่นอยู่ เป็นบางร้าน
ไปพี่น้องคลิปนี้พี่เอจะขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาบ่าวเอเนาะพี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนรักหรือว่าใครอยาก support อีกทางหนึ่งก็กด Super Thanks มาก็ได้เนาะพบกัน อี พี หน้าพี่น้องบ๊ายบาย